เจ็บนิดนึงนะคะ
หนึ่งสองศูนย์
นะไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งโอเค อ้าปากค่ะ ปลายคอนะคะ โอเคปิดแมสเลยค่ะเรียบร้อย
ขอบคุณครับ
ชื่อนามสกุลค่ะ
ธนวัฒน์ชาว
โกเคยแย่ไหม
ไม่เคย
เอาเหรอ
เจ็บไหมพี่
ไม่เจ็บรู้เว้ยแต่มันจะเออ แต่ครั้งครั้งที่แล้วแย่แสบกว่านี้นะ
เหรอ
หมอมือนิ่มเลยนะ
อันนี้โอเค
นี่คือแย่แล้วเหรอ
กั้นหายใจนะคะ
โอ้โอ้โอ้
ปิดแมส
ปิดแมสปิดแมส
โอ้ย
ตีกอล์ฟยังจะตายเลยไปโรงพยาบาล แค่ตีกอล์ฟอะหลุมแรกอะ
โกทรมานนะ
โอ้โห
เป็นเป็นผู้ชายตรงนี้ใจตรงนิ่งสิ ลูกพี่
โอเคอ่า
อ่า
เยี่ยมค่ะ